ICYL
จะบอกว่าเป็นการแบบเปิดความรู้มากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีอีกหลายหลายสิ่งเลยที่เราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเพศเนาะ มันไม่ได้มีแค่แบบผู้ชายผู้หญิงกระเทยอะไรอย่างนี้ มันมีเพศอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ ที่หนูต้องเรียนรู้เองเหมือนกัน สวัสดีนะคะ ชื่อจิ๊บนะคะ เป็นตัวแทนจากเครือข่ายเยาวชนพัฒนาท้องถิ่นค่ะ หรือสออโซค่ะ จะบอกว่าเป็นการแบบเปิดความรู้มากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีอีกหลายหลายสิ่งเลยที่เราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเพศเนาะ มันไม่ได้มีแค่แบบผู้ชายผู้หญิงกระเทยอะไรอย่างนี้ มันมีเพศอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ ที่หนูต้องเรียนรู้เองเหมือนกัน ก็ดีใจมากที่ได้รู้จัก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มี connection เพิ่มค่ะ ของหนูเครือข่ายหนูแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมค่ะ ก็คือ 1 จัดเป็นค่ายอบรมนะคะ แล้วก็อันที่ 2 จัดเป็นเวทีเสวนาค่ะ ซึ่งไอ้เครือข่ายเราที่ทำนะคะ ก็จะอบรมเรื่องแรกก็คือความรู้ที่อบรมมาจาก ICYL อะค่ะ ไปบอกต่อน้องๆ ซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นมัธยมปลายค่ะ ส่วนเวทีเสวนาก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องเพศนะคะ แล้วก็ เพื่อที่แบบอยากให้ทุกคนกล้าแสดงตัวตนของตัวเองออกมาจริง ๆ ค่ะ ที่เราเอาไปบอกคือเราไม่ได้แบบบอกกับผู้ใหญ่อะค่ะ เพราะเราคิดว่าผู้ใหญ่เขาค่อนข้างที่จะแบบหัวโบราณนิดนึงเราก็เลยเลือกที่จะนำเสนอกับน้องๆ แล้วแบบให้เขาแบบไปอาจจะไปบอกต่อคนที่บ้านเด็กเด็กตัวเล็ก ๆ อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ทุกวันนี้คือส่วนตัวที่บ้านหนูนะคะ มีน้องอายุ5 ขวบเขาก็รู้ตัวแล้วว่าเขาเป็นทรานส์อะไรเงี้ยค่ะ ใช่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กล้าแสดงออกก็เลยคิดว่าอาจจะให้แบบ ผู้ใหญ่วัยรุ่นมารู้แล้วก็ไปอธิบายเขาดีกว่าค่ะ
สนใจหรืออยากทำอะไรอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กกิจกรรมใหญ่ก็ลองมาเลย เพราะว่า คืออย่าง ICYL พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เรียนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ โครงการที่เราทำที่เราอาจจะคิดว่าเป็นโครงการเล็กๆบางทีมันอาจจะต่อยอดไปเป็นโครงการแบบ ใหญ่ ๆ ในอนาคตได้ แล้วก็มี ส่งแรงกระเพื่อมถึงสังคมได้มากกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยค่ะ อยากให้ ลอง ออกมาดูค่ะเปเปอร์ค่ะ ชื่อจริงภูสนิทสาสพุนทรัพย์ ตอนนี้ ทำเคลื่อนไหวทางการเมืองเกี่ยวกับกลุ่มโคราช Movement ค่ะ แล้วก็โคราช Movement นอกจากจะเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วเนี่ยก็ยังมีเป้าเพื่อให้โคราชสามารถจัดการตัวเองได้อะค่ะ ก็คือจะทำงานทั้งขาในเมืองแล้วก็ขาชนบทด้วยอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆ อย่างที่โคราชเนี่ยเมื่อช่วงปีที่แล้วอะค่ะก็มีการ รวมเครือข่ายกลุ่มกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหนังเต้นถ่ายภาพอะไรเงี้ยค่ะ แก๊งเด็กกิจกรรมในโคราชมารวมกัน ภายใต้ชื่อโคราชแล้วก็จัดงานขึ้นมางานหนึ่งแล้วพอมาร่วมโครงการ ICYL เนี่ยก็ ได้ทุนมา ก้อนหนึ่ง ก็เลยไปชวนเพื่อนๆโคลาจมาทำกิจกรรมร่วมกันใหม่อีกรอบหนึ่งอะค่ะเป็นการสร้างพื้นที่ให้กับเมืองด้วยอะไรเงี้ยค่ะพื้นที่ ใหม่ๆพื้นที่ทางศิลปะให้มัน มี ที่เรียกว่าไงอะ ที่ไปท่องเที่ยวมากกว่าแค่ห้างหรืออะไรเงี้ยค่ะเสริมจิตวิญญาณ ให้กับเมืองทำให้เมืองมีชีวิต ก็ก่อนที่จะจัดงานนะคะก็จริงๆก็มีการ เวิร์กช็อปเรื่อง เพศ แล้วก็ เรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยอะค่ะแล้วก็ระหว่างทำงานก็มีการคุยเรื่องนี้อยู่ตลอดค่ะเพื่อทำให้กระบวนการทำงานของเราเนี่ยไม่ผลักใครออกไปหรือว่า ไม่ กลายเป็น predator ซะเองอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายถ้าถามว่า IGDN จะ support เครือข่ายในโคราชทั้งโคราชหรือว่าโคราช Movement ได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะ คือ IGDN ก็เด่นในเรื่องทรัพยากรเนาะทางทรัพยากรด้านความรู้เรื่องความหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ อื่นๆก็คิดว่า อาจจะช่วย เติมความรู้ได้ค่ะช่วยไปทำกระบวนการ เรื่องเพศเรื่องความหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะให้ เครือข่ายในโคราช ได้ค่ะแล้วก็ อาจจะเป็นเรื่อง เงินทุนด้วยเพราะว่าก็ต้องยอมรับตรงๆว่าการทำอะไรแบบนี้ค่ะจะขับเคลื่อนเมืองจะอะไรมันก็ต้องใช้ทุนพอไม่มีทุนมันก็แบบยากมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนีโน่นะครับ มาจากกลุ่มทะลุมขนะครับ หลังจากที่ได้เงินทุนจาก ICYL นะครับ ก็ได้ไปทำตัวขบวนงานพราย ไม่ว่าจะเป็นขบวนพรายหรือว่าการรับน้องต่างๆ เมื่อช่วงเปิดเทอมที่ผ่านมา ก็จะมีงานเดินขบวนงานรับน้อง รวมถึงงานขบวนพรายมันทั้งในมหาลัยและนอกมหาลัยครับ รู้สึกว่ามันได้สร้างพื้นที่ให้กับนักศึกษา อย่างน้อยที่สุดคือได้รับสารสิ่งที่เราพยายามจะสื่อไป ตัวเป้าหมายที่เราพยายามจะทำอยู่แล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง LGBTQ+ เรื่องการรณรงค์ให้ทุกคนในสังคมของเรามีความเท่าเทียมกัน หรือมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันเนาะตัวที่เรานำไปประยุกต์ใช้ก็จะถ้าเป็นรูปธรรมก็อาจจะเป็นทางป้ายผ้าหรือผ่านการสื่อสารโดยการพูด หรือว่าการรณรงค์โดยการถือป้ายฟิวเจอร์บอร์ดก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นองค์กรหรือว่าเป็นคนที่เคยทำมาแล้วถึงจะร่วมได้เนาะจริงๆเราสามารถร่วมสร้างสังคมใหม่ด้วยกันได้ ทุกคนอาจจะติดปัญหาตรงที่ทรัพยากรหรือตัวเงินหรือตัวข้อมูลต่างๆเนาะซึ่งทาง ICYL เนี่ยมีให้ครบแล้วทั้งทรัพยากรทั้งเงินทั้งข้อมูลจากวิทยากรก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันรณรงค์ให้สังคมของเรานี้มันเป็นคนเท่ากันมีความเสมอภาคในสังคมที่มากขึ้นเนาะให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมโดยปราศจากการกดทับทางชนชั้นนะฮะ